ค์กด love ให้หน่อยนะคะ กำลังใจสิ่งที่ดีก็คือไลค์และก็ love นะคะ และน้ำใจจากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจมากๆนะคะ ทุกคนวันนี้ลมดีบรรยากาศดีนะคะ ที่ที่เราได้ออกนอกห้องนะคะ ที่เราได้ออกห้องนะคะ ทุกคน ใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้ออกนอกห้องฝนตกเยอะแยะมากมาย ตกทุกมือเลยทุกคนฟ้ากับห้องน่ากลัวไม่ออกมากล้ามาไลฟ์ ไม่ได้ออกมาไลฟ์หลายวันแล้วขอบหนองนะคะ ทุกคนถ้าขอบหนองสิบ่ค่อยเบลอเด้ จ้าเขยพระอินทร์ เราเอามุมนี้มุมนี้ทุกคนก่อนจะจบไลฟ์นะคะ ครึ่งชั่วโมงเรามาเอามุมนี้กลางน้ำนะคะ ทุกคนกลางกลางน้ำนะคะ มาเอามุมนี้นะคะ ทุกคนมุมกลางน้ำ บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ทุกคนช่วงเย็น มุมมุมไหนหาหมอ ขอบคุณสองล้านนะคะไปแล้วนะคะ ก่อนที่จบเราก็ดนตรีห้องเรา ทุกคน อยู่ใกล้น้ำนิดนึงเป็นนะคะ เป็นดนตรีเกี่ยวกับห้องของบังออนนะคะศิษย์ปู่นาคราชจะมีสองดนตรีสองเพลงนะคะ ทุกคนจะเป็นเพลงนาคีกับมณีสวัสดิ์นะคะ ดนตรีสองเพลง เพราะว่า ตอนเราอยู่กับน้ำนะคะ ทุกคนกล้องจะไม่เบลอนะคะกล้องจะไม่ค่อยเบลอนะคะ ดนตรีนี้จะเกี่ยวกับนะคะพญานาคโดยเฉพาะนะคะทุกคน สัญญาเดิมของนาคราชนะคะ ทุกคนที่จะกลับมานะคะ ทุกคนสัญญาเดิมของเขานะคะ คือนะคะนาคราชจะอยู่กับน้ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับห้องออนเองนะคะ สัญญาของนาคราชนะคะ ความรักของเขานะคะ